สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนติดตั้ง EA บน VPS นะครับสำหรับการติดตั้ง EA บน VPS เราก็จำเป็นจะต้องที่จะมี VPS ก่อนนะครับ ผู้ใช้ต้องมี VPS ก่อนที่จะมาดูคลิปนี้นะครับสำหรับการเช่า VPS ก็สามารถเลือกหาเช่าได้ตามสะดวกเลยนะครับ เมื่อเราไปซื้อบริการ VPS หรือว่าเช่า VPS มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางผู้ให้บริการ VPS เขาจะส่งข้อมูลที่เอาไว้ล็อกอินเข้าใช้พื้นที่ VPS มาให้เราในอีเมลนะครับ รายละเอียดต่างๆ ดังนี้นะครับ จะมี IP address username แล้วก็ password นะครับ เมื่อเราได้รับอีเมลจากผู้ให้บริการแล้วนะครับ เราจะใช้ข้อมูลทั้ง 3 ส่วนนี้ในการเข้าใช้พื้นที่ VPS นะครับ ก็ให้เตรียมข้อมูลไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นมาที่ตรงนี้ครับ ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มาที่ช่องค้นหาแล้วก็กด แล้วก็พิมพ์คำว่า Remote Desktop Connection ครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับ ตามผมได้เลยครับ มันก็จะขึ้นรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับ Remote Desktop Connection แล้วเราก็คลิกเลยครับ พอคลิกปุ๊บ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับ Show Option ถ้าตรงนี้ใครเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ก็ให้ติ๊กถูกที่ช่องตรงนี้นะครับ แล้วช่อง Username นะครับ ตรงนี้ก็จะปรากฏขึ้นมาให้เราสามารถกรอกได้นะครับ ในช่องคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการก๊อปหมายเลข IP address มาใส่นะครับ ก็ทำการก๊อปมาเลยครับ นี่ครับ เอามาใส่แบบนี้นะครับ แล้วก็ username นะครับสำหรับ username ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละคนนะครับ เราก็ใช้ username ที่เขาให้มานะครับ เอามาใส่ในช่อง username ตรงนี้ หลังจากนั้นก็กด connect ครับ อย่าลืม copy password ไว้ด้วยนะครับ copy password ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็กด connect พอกด connect แล้ว ระบบจะให้เรามาใส่ password ในช่องนี้ครับ เราก็ใส่ password ไปครับ แล้วก็กดติ๊กถูกช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ remember me เพื่อให้ตัวระบบนะครับ จดจำรหัสผ่านของเรานะครับ เพื่อสะดวกสบายในการเข้าใช้ครั้งต่อไป เราจะได้ไม่ต้องมาทำขั้นตอนตรงนี้อีกนะครับ ก็กดโอเคไปครับ หลังจากกดโอเคไปแล้ว ระบบจะพาเราเข้ามาที่หน้าต่างนี้ครับ ซึ่งหน้าต่างที่ปรากฏขึ้นมาอันนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างในส่วนของ VPS นะครับ หรือว่าจะเป็นเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับ คือตรงนี้เป็นพื้นที่บริการนะครับ ที่ผู้ให้บริการเนี่ยให้บริการพื้นที่คอมพิวเตอร์กับเรานะครับ อันนี้ก็นะครับบน VPS เนี่ยก็เปรียบเสมือนเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ เพียงแต่ว่าผู้ให้บริการนะครับเขาแบ่งปันพื้นที่นะครับ มาให้เราเช่าใช้นะครับ แล้วก็เครื่อง VPS เนี่ยเขาเปิดตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งแตกต่างกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เวลาเราจะใช้ Run EA นะครับ เราก็จะมีการจำเป็นที่จะต้องปิดคอมบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าคอมพิวเตอร์ที่ผู้ให้บริการ VPS นะครับเขาจะเปิดไว้ 24 ชั่วโมงเลย ดังนั้นนะครับคอมพิวเตอร์ก็ไม่ได้ปิดใช่ไหมครับ เราก็เปิดเหมือนเปิดโปรแกรมตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ EA เราก็จะสามารถทำงาน 24 ชั่วโมงได้นะครับ หลังจากเปิดหน้าต่าง VPS ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับ ดูดีๆนะครับ หน้าต่าง VPS ตรงนี้ไม่ใช่หน้าต่างของ คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ มันจะเหมือนมีคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องนะครับ ในหน้าต่างเนี้ยเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งเครื่องแต่ไม่ใช่เครื่องของเรานะครับ ทีนี้นะครับให้ย่อหน้าต่างอื่นทิ้งไปนะครับ ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ต่อมานะครับ ให้มาดูตรงในส่วนนี้ครับ ให้เราเตรียมไฟล์ EA ไว้เลยนะครับ เตรียมไว้หน้าจอเดสก์ท็อปก็จะ ง่ายต่อการที่เราจะ Copy นะครับ แต่ว่าจริงๆเราจะเก็บไว้ในไดร์ไหนก็ได้นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับให้เราทำการนะครับ Copy ตัวติดตั้งโปรแกรม MT5 นะครับของเรา นะครับ หลังจากนั้นก็เอามาวางบนหน้าต่างของ VPS ครับ ก็วางได้เลยครับ ทีนี้นะครับ ต่อมา ขยายหน้าต่างก็ได้นะครับ ต่อมาครับ เราก็ทำการติดตั้งโปรแกรม MT5 ครับ เหมือนการติดตั้งบนคอมพิวเตอร์เราทุกอย่างเลยครับ ก็ติดตั้งโปรแกรมไปครับ รอสักครู่นะครับ พอติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วเราก็จะมาทำการลากไฟล์นะครับ EA เข้ามาติดตั้ง บนโปรแกรม MT5 ที่เราต้องการจะรัน EA นะครับตัวนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมก็ใช้ MT5 ของโบรกเกอร์สีเหลืองนะครับ ที่เอามาสาธิตให้เป็นตัวอย่าง เนื่องจาก มันเปิด demo ง่ายดีนะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้โบรกนี้นะครับ ในการรัน EA นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ EA รอสักครู่นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะเปิดขึ้นมาให้เราอัตโนมัติแบบนี้ นะครับ
Incoming mail.
โอเค อันนี้ก็โปรแกรมก็เปิดขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะปิดหน้าต่างนี้ทิ้งไปก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็ลากคู่เงินที่เราต้องการจะรันนะครับ ลงมานะครับ ผมลืมบอกครับ ให้เราทำการล็อกอินอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับล็อกอิน Account ของเรานะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน แล้วก็มาจัดหน้าต่างอะไรให้ดูสวยงามนะครับ อันนี้ก็เพิ่มเติมเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราจะลากไฟล์ EA เข้ามาติดตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับไฟล์ แล้วก็มาที่ Open Data Folder ครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างขึ้นมาหน้าต่างหนึ่งนะครับ แต่ว่าตรงนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเช่าแบบสเปคไม่แรงมากนะครับ เรารัน EA ไม่จำเป็นจะต้องใช้สเปคแรงมากก็ได้นะครับ แค่รันเฉยๆนะครับ โอเค ต่อมาครับ มาที่โฟลเดอร์นี้ครับ MQL 5 นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็เข้ามาที่โฟลเดอร์ Expert นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ ภายในโฟลเดอร์ Expert เราสามารถวางไฟล์ EA เราได้ ทั้งหมดเลยนะครับ เพียงแต่ว่าโฟลเดอร์ทั้ง 3 โฟลเดอร์นี้นะครับ คือโฟลเดอร์ที่ทางระบบนะครับเขาสร้าง default มาให้เราอยู่แล้วนะครับ เราจะเอา EA ของเรานะครับ ไปเก็บไว้ในที่เดียวกับ EA ที่ default มากับโปรแกรมก็ได้นะครับอันนี้ผมจะลบ EA ตรงนี้ทิ้งไปก่อน เพราะว่าผมมีการติดตั้งมาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้เป็นตัวอย่างละกันนะครับ เราย่อหน้าต่าง VPS ลงไปก่อนครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างโฟลเดอร์ที่เราเข้ามาเพื่อเตรียมเอาไฟล์ EA ลากมาใส่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นครับให้เรา Copy นะครับไฟล์ EA ของเรา แล้วก็เอามาวางที่หน้าต่างนี้ครับ นี่หน้าต่างนี้นะครับ ผมทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ มาที่ไฟล์ มาที่ Open Data Folder นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมา หลังจากนั้นมาที่ MQL5 แล้วก็เข้ามาที่ Expert นะครับ แล้วผมจะเอาเข้ามาไว้ในโฟลเดอร์ Advisor นะครับ คลิกขวาแล้วก็เพจวางลงไปได้เลยครับ เมื่อเราวางแล้วนะครับ โอเค เมื่อเราวางแล้วนะครับ เราก็ทำการปิดหน้าต่างนี้ทิ้งไปนะครับ ผมจะปิดโปรแกรมไปก่อนนะครับ เปิดมาใหม่นะครับ ที่จริงไม่ต้องปิดโปรแกรมก็ได้นะครับ ถ้าปิดโปรแกรมก็จะหมายถึงการเริ่มการทำงานโปรแกรมใหม่นะครับถ้าปิดโปรแกรมปุ๊บเปิดขึ้นมาตัว EA นะครับ ไฟล์ EA เราจะปรากฏขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ถ้าเราติดตั้งครั้งแรกนะครับ ก็ให้มาคลิกตรงนี้นะครับ Expert Advisor ครับ มาคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะเปิดมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่โฟลเดอร์นี้ครับที่เราเอามาติดไว้ในโฟลเดอร์นี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกครับ ในตอนแรกนะครับ ตรงนี้จะยังไม่ปรากฏนะครับ ไฟล์ EA เราจะยังไม่ปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกขวาภายในนี้ก่อนนะครับ ตรงไหนก็ได้ครับ จะตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ refresh ครั้งหนึ่งนะครับ ไฟล์ EA เราจะปรากฏขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราปิดโปรแกรมแล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นการเริ่มการทำงานใหม่ เหมือนกับเป็นการ refresh นะครับ ไฟล์ EA ก็จะปรากฏขึ้นมาครับ ถ้าเกิดเราเลือกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ปิดเปิดโปรแกรมใหม่นะครับ ก็ให้เราทำการคลิกขวาแล้วก็ refresh ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไฟล์ EA ก็จะปรากฏขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ขั้นตอนในการรันนะครับ เราก็ทำการคลิกลาก EA ลงมาปล่อยในกราฟที่หรือว่าคู่ที่เราต้องการจะรันได้เลยครับเอามาปล่อยแบบนี้นะครับ ระบบจะทำการเปิดหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาให้เรานะครับ ในแท็บ Common ตรงนี้นะครับ ตรงแท็บ Common นะครับ ให้เรามาดูนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ให้เราติ๊กถูกนะครับ บางโบรกเกอร์จะมีแค่ช่องเดียว บางโบรกเกอร์จะมี 2 ช่องนะครับโบรกเกอร์ใครมีกี่ช่องก็ติ๊กให้หมดเลยครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแท็บ Input ครับ แท็บสำหรับการตั้งค่า EA นะครับ แล้วก็มาใส่ค่าที่เราต้องการให้ EA ทำงานได้เลยครับ หลังจากนั้นก็กดโอเคไปแบบนี้นะครับจะสังเกตตรงนี้นะครับ EA เริ่มโชว์ข้อมูลต่างๆ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวปั่นหลอตนะครับ ก็จะโชว์ข้อมูลในส่วนของ Equity นะครับ แล้วก็ Balance นะครับ Balance ที่โชว์ตรงนี้ก็คืออาจจะ รวมกับ เครดิตโบนัสด้วยนะครับ ถ้าในกรณีที่เราได้รับโบนัสจากโบรกเกอร์นะครับ balance ตรงนี้จะรวมกับเครดิตโบนัสด้วย ซึ่งจะแตกต่างจาก balance ในตัวโปรแกรมนะครับ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะแยกจาก ตัวเครดิตโบนัสนะครับ ดังนั้นนะครับจะแนะนำให้ผู้ใช้นะครับมาดูข้อมูลในส่วนของตรงนี้นะครับ เวลาถ้ารัน EA ตัวปั่นหลอดนะครับ ผู้ใช้นะครับหลายท่านนะครับ มักจะงงกับ balance ตรงนี้กับ balance ตรงนี้นะครับ ซึ่งการทำงานจะไม่เหมือนกันโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวปั่นหลอดนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อในส่วนของการรัน EA นะครับอันนี้สามารถทำตามได้ เหมือนกันทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EA ตัวไหนๆก็จะติดตั้งแบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ โอเค เวลารันเราก็ลาก EA ลงไปใส่กราฟแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เซตค่าอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ให้มาดูตรงนี้ครับ ไอคอนตรงนี้ มันยังเป็นสีเทาอยู่แสดงว่า EA ยังไม่ทำงานครับ ให้เรามากดตรงนี้ครับ Algo Trading นี่ พอกด Algo Trading ครับ EA ก็จะเริ่มทำงานครับ EA จะทำงาน หรือว่ายังไม่ทำงานนะครับ ให้เรามาสังเกตตรงนี้ครับ ถ้าทำงานเนี่ยตรงนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ และอันนี้เป็นตัวปั่นหลอดครับ เมื่อกด Algo Trading ปุ๊บนะครับ EA ทำงานปุ๊บเนี่ย EA จะทำการออกออเดอร์ทันทีเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่หมายความว่าทุกตัวเนี่ย เมื่อเรากด Algo Trading นะครับ แล้วตรงนี้ขึ้นสีฟ้าแล้วจะต้องเปิดออเดอร์เลยเหมือนกันทุกตัวนะครับ มันเป็นเงื่อนไขและกลยุทธ์แต่ละ EA นะครับ ต้องบอกว่าไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวปั่นหลอดนะครับ มันถึงออกออเดอร์เลยนะครับ แต่ว่าให้เราสังเกตที่ตรงนี้นะครับ ต้องเป็นรูปสีฟ้านะครับ อันนั้นก็คือ EA ทำงานแล้ว โอเคครับสำหรับการรัน EA นะครับ การติดตั้ง EA บน VPS นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เวลาเราปิดนะครับ เรา ห้ามปิดในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับหลายท่านจะสับสนตรงนี้ครับอย่างเงี้ยนะครับ ปกติแล้วโปรแกรมจะเปิดเต็มจออย่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาปิด VPS เนี่ยหลาย ๆ ท่านมักจะมาปิดที่ตรงนี้นะครับ ซึ่งปิดตรงนี้ก็เป็นการปิดโปรแกรม MT5 ของเรานะครับ ถ้าเกิดเผลอไปปิดตรงนี้เนี่ยก็ EA เราก็จะไม่รันไม่ทำงานนะครับ <laughs> ต้องบอกแบบนี้เวลาปิดนะครับ ก็ไม่ต้องปิดหน้าต่างในส่วนของโปรแกรมนะครับ ให้มาปิดตรงนี้นะครับปิดตรงนี้ลงไปได้เลยนะครับพอปิดตรงนี้ลงไปปุ๊บ นะครับ EA เราก็ยังทำงานอยู่นะครับ มันก็เหมือนกับเรายังเปิดเครื่องคอมอยู่ตลอดเวลา เปิดโปรแกรมให้ทำงานอยู่ตลอดเวลาครับ เวลาเข้ามาใช้ใหม่นะครับ ก็ มาที่ช่องค้นหาแล้วก็มาที่ Remote Desktop Connection นะครับ ถ้าไม่ขึ้นตรงนี้เราก็กดพิมพ์ค้นหาเอานะครับ แล้วก็กดเข้ามาเหมือนเดิมครับ แล้วก็ดูหมายเลข IP address ที่เราใส่นะครับ ถ้าตรงก็กด connect ไปได้เลยครับ ตรงนี้ มันทำไมถึงไม่จำ password ลองใส่ใหม่ก็ได้ครับ โอเค เดี๋ยวผม ไปก๊อปมาใส่ใหม่แล้วกันนะครับ นี่ก็กดให้จำ password แล้วนะครับ กดโอเคไปนะครับ มันก็เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครที่ต้องใส่ password ใหม่นะครับ ก็ไปเอา password มาใส่ใหม่นะครับ โอเค นี่ก็เรียบร้อยนะครับ